ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ ฮอนด้า ฟอร์ซ่า สามร้อย นะครับรถปีหกสามนะครับรถคันนี้ใช้ไป สองพัน ฟโลนะครับ ซื้อมาใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยจอดใยมะมุงขึ้นเลยนะครับ แล้วเราก็เลยไปซื้อมานะครับ เงินสดน่าจะอยู่ประมาณแสนเจ็ดนะแสนเจ็ดฝ่าๆนะ เราขายเงินสดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเงินไม่พอดาวสองพันเอ้ยสองหมื่นเก้านะดาวสองหมื่นเก้า ดาวสองหมื่นเก้านะครับส่งเดือนละสามพันกว่าบาทมั้งหรือสี่พันอะไรเนี่ยครับ รอบๆคันนะดูรอบๆคันนะครับรถสวยมากครับใสเลยน็อตทุกตัวใสหมดนะครับรถใช้ไป สองพัน กิโล นะครับไม่ต้องคิดเยอะ ถูกกว่าศูนย์ประมาณสี่ห้าหมื่นอ่ะไม่ซื้อได้ไงอ่ะ book service อะไรพร้อมหมดนะนี่รถสตาร์ทติดอยู่นะครับ book service เนี่ยครับ เนี่ยครับชิวหน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับเนี่ยดู รถสวยเลยนะครับเนี่ยสวยมากเลยเหมือนมือหนึ่งนั่นแหละ แต่ถูกกว่ามือหนึ่งเยอะนะครับ ขายแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทสนใจโทรมาได้ครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้ารถอยู่แม่สายนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับคิดค่าส่งตามจริงนะฮะ นี่ครับสวยงามมาก สวยจริง ไม่จริงนังนะ รถปีหกสามนะครับดาวสองหมื่นเก้านะครับ ดูนะครับนี่ ใส่กิ๊ก ใส่ทุกตัวครับอ้าวดูหน้าไมค์ครับผม เห็นแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นชิวปรับไฟฟ้านะครับดู เท่อะผมชอบเนี่ยแอบเห็นไหม ปั๊บนี่ สุดยอดเลยนะครับ รถสวยครับ สนใจโทรมาได้ครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้าทะเบียนสวยด้วยห้าเก้าแปด หวยออกใบ นี่ครับ สวยกิ๊บเลย โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอ้าวดูว่ามันใสจริงไหมเนี่ยดูฮะความใสของมัน ดูหน้าเครื่องครับเนี่ยใสไหมดูดิ ดูเครื่องใสไหมนี่เครื่องสตาร์ทติดนะ เงียบสนิท โอ้โหเหมือนได้ป้ายแดงอะแต่ถูกกว่าเยอะ เนี่ยครับถูกกว่าถูกกว่าเยอะมาก เก็บเงินไว้แต่งดีฝ่าที่เหลือ ไม่ต้องไปออกมือหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูครับ